สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคิดถึงกันไหมตรึ้งจากที่เราไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ ตั้ง หก เดือนได้มั้ง ตั้งแต่แบบปีใหม่เลยเนาะ เป็นคลิปแบบท้ายๆของเราเป็นช่วงปีใหม่ เป็นช่วงแบบต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ก็เดือนสิบแล้ว ก็คือเป็นระยะเวลาทั้งหมดประมาณเจ็ดเดือนที่เรามาอยู่ที่ออสเตรเลีย ก็คือประมาณหกเดือนนิดๆถึงเจ็ดเดือน เป็นช่วงเวลาที่เราหายไปเลยจาก YouTube เนาะ เราไม่ได้ทำ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้อัปเดตโซเชียลด้วย ซึ่งในช่วงเวลาเจ็ดเดือนเนี้ยมันมีอะไรที่แบบเยอะมากๆ เปลี่ยนไปเยอะมากๆสำหรับตัวเรานะ เราก็เลยอยากจะทำคลิปนี้เป็นการรีแคปชีวิตของเราในช่วงระยะเวลาทั้งหมด หก เดือนที่ผ่านมาว่าชีวิตของเราก็คือเป็นยังไงไปบ้างแล้วเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลย ไป เดี๋ยวเราจะเล่าก่อนว่าคอร์สที่เราลงเรียนมามันเป็นคอร์สทั้งหมดประมาณปีครึ่งนะทุกคน ก็คือจะเริ่มต้นจากการที่เราเรียนภาษาก่อนทั้งหมด สาม เดือน แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคอร์สที่เขาเรียกว่า diploma หรือคอร์สที่มันเป็นเหมือนสายอาชีพเนาะ ที่มันจะ ที่มันจะเหมือนกับสายอาชีพบ้านเรา เออ เราก็ลงมาสองอัน ซึ่งช่วงแรกที่เรามาในช่วง สาม เดือนแรกเราจะใช้เวลาทั้งหมดกับการเรียนในคอร์สภาษาก่อน ซึ่งตอนที่เราเรียนคอร์สภาษาเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่ามันแตกต่างจากบ้านเรา เรารู้สึกว่ามันเป็นการเรียนที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับคนสอนกับคนเรียนมัน connect กันจริงๆ เข้าใจเนื้อหาการสอนกันจริงๆ โดยที่ในคลาสตอนที่เราเข้าไปนะ บรรยากาศในคลาสจะเป็นบรรยากาศแบบว่า อาจารย์จะเข้ามาสอนโดยที่จะไม่ได้เริ่มจากการที่แบบวันนี้จะสอนเรื่องอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้น คือเขาจะ detail ไปที่แบบว่าวันนี้เราอยากจะทำอะไรกัน คือเขาก็คือโฟกัสที่ ที่ ที่ตัวพวกเราว่าเราอยากทำอะไรกันบ้าง แบบวันนี้มันก็จะมีเกมให้เล่นนะ มีการแบบว่าเรียนบทสนทนากับเพื่อนนะ แบบส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปเกี่ยวกับการที่สอนเราในการพูดในการที่เอาภาษาอังกฤษออกมาใช้มากกว่า มากกว่าที่จะให้เราท่องจำอะไรบางอย่างเพื่อไปทำการสอบ คือเขาจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับการสอบเลย แต่ แต่มันจะมีการสอบเหมือนกันในแต่ละวีค ในทุกๆวีค ทุกๆการเรียนจบในแต่ละ section จะมีการ จะมีการสอบ แต่ว่า มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นคลาสที่แตกต่างกว่าที่ไทยละกัน สำหรับเราเรารู้สึกว่าเป็นการเรียนภาษาครั้งแรกแบบจริงจังของเราที่เรารู้สึกว่า เออ มันได้อะไรมากกว่าที่คิดแล้วมันก็ได้ใช้จริงๆ เราก็ได้ใช้จริงๆ มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปใช้กัน คนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นปกติจะใช้สิ่งนี้พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราได้ใช้มันกับเพื่อนร่วมห้องที่เป็นเพื่อนร่วมห้องต่างชาติ เพราะว่าในคลาสที่เราไปเรียนจะไม่ได้มีคนไทยมาก อืม เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังคิดว่าอยากจะมาก็ลองศึกษาดูโรงเรียนที่สนใจเนาะ ซึ่งโรงเรียนที่เราเรียนเราก็รู้สึกว่าดีสำหรับเรานะ สำหรับเราเรารู้สึกว่าดี เพราะเราไม่ได้เคยเรียนที่อื่นเนาะ แต่ว่าสำหรับความรู้สึกของเราที่เรียนภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียครั้งแรกที่บริสเบนครั้งแรกก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ อืม เป็นการเรียนคอร์ส diploma ของเรา ซึ่งคอร์ส diploma ที่ที่เราเลือกเรียนมาเป็น Digital Transformation นะ คือเป็นเรียนเกี่ยวกับการสร้างสื่อดิจิทัลเพื่อเพื่อที่จะแบบเป็นเจ้าของเจ้าของสื่อดิจิทัลอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็คือเรายังไม่ได้ลง detail มากสำหรับสิ่งที่เราเรียนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเรียนได้ประมาณสอง unit ได้ประมาณแบบดือเอ่อสองเดือนที่ผ่านมา เราเพิ่งเรียนได้ประมาณสองเดือนที่ผ่านมา ซึ่งคอร์สที่เราเรียนมันเป็นคอร์สออนไลน์ ส่วนใหญ่ที่เป็นเลคเชอร์จะเป็นออนไลน์ แล้วก็พอไปโรงเรียนจะเป็นการที่แบบไปคุยกับเพื่อนมากกว่า ไปปรึกษาโปรเจกต์ที่จะทำด้วยกันมากกว่า เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้อยากลง detail เกี่ยวกับคอร์ส cert ที่เราเรียนมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเพิ่งเรียนไปนิดเดียว ก็เป็น part ที่เรารู้สึกว่าสำคัญ ก็คือการใช้ชีวิต เราว่า part นี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเราตลอดชีวิตของเราที่ผ่านมา เรารู้สึกว่าการมาที่เนี่ยหกเดือนที่ผ่านมามันเปลี่ยนอะไรเราเยอะมากๆ ครั้งแรกที่เรามาที่บริสเบน เครื่องลงปุ๊บ สิ่งที่เราทำสิ่งแรกก็คือไป inspect ห้อง เราใช้เวลาในการหาห้องแล้วก็ inspect ห้องทั้งหมดประมาณห้าประมาณสี่วันประมาณเนี้ย กว่าจะได้ห้อง กว่าจะทำเรื่องโน่นนี่นั่นเสร็จประมาณห้าวัน แล้วก็ต้องรอห้องอีก แล้วใช้เวลาประมาณเกือบสองอาทิตย์ในการ หาห้องได้หาห้องอ่ะหนึ่งอาทิตย์ แต่อีกอาทิตย์หนึ่งคือการรอเอกสาร โน่นนี่นั่นจาก landlord เนาะซึ่งมันก็ใช้เวลาแบบ ประมาณสอง week ซึ่งก็ถือว่าเร็วสำหรับการหาห้องของเราในช่วงแรกนะ เพราะว่าตอนที่เรามาที่นี่ครั้งแรกเราไม่ได้เป็นคนที่จองห้องมาจากไทย เราเป็นคนที่รู้สึกว่าโอเค ถ้าเราไม่เห็นห้องเราจะไม่มีทางที่จะเสียเงินจองเด็ดขาด เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราอาจจะได้ห้องที่ไม่ดีหรือ location ที่แบบไม่ดีเลย คนอยู่ไม่ดีหรือว่า roommate แย่หรืออะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเรากังวลเรื่องนั้นมากๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ต้องไปอยู่ร่วมกับคนอื่นใน area เดียวกัน ก็เลยคิดว่าโอเค อย่างนั้นฉันก็จะ มาถึงนี่ก่อน แล้วก็จะไป inspect ห้องที่เราจองไว้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งอุปสรรคในช่วงแรกตอนหาห้องคือบางที่ที่เราจองที่จะไป inspect อย่างเงี้ย เขามีคนเช่าไปแล้วหรือว่า บางห้องก็ปล่อยไปแล้ว บางห้องก็ไม่ให้เช่าแล้ว หรือว่า เราไปไม่ทัน หรืออะไรก็แล้วแต่คือมัน เรารู้สึกว่าเป็นช่วงแรกที่ลำบากมากก็คือทั้งหาห้องไปด้วย ทั้งเป็นการมาบริสเบนครั้งแรกด้วย ซึ่งไม่ค่อยรู้อะไรเลย แต่ว่า ก็ผ่านมาได้แล้วก็ได้ห้องที่อยู่ก่อนหน้านี้ก็คือประมาณ หกเดือนก่อนหน้านี้ที่เราอยู่มาเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ตรงนี้ ก็คือห้องที่เราอยู่ ซึ่งพอเราได้ห้องใช่ไหม การใช้ชีวิตของเรามันก็ รู้สึกว่าดีขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องไปอยู่ Airbnb แล้ว มันไม่ต้องไปเช่าห้องระยะสั้นอยู่รอเพื่อที่จะได้ห้องแล้ว มันก็รู้สึกว่า save เงินไปได้เยอะ แล้วก็ พอได้ห้องเป็นหลักเป็นแหล่งก็รู้สึกว่าชีวิตปลอดภัยมากขึ้นอะแล้วก็ไปเรียนได้อย่างมีความสุข สิ่งแรกที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกมัน culture shock นิดนึงก็คือ เรื่องค่าครองชีพที่นี่ คือตอนแรกที่เรามาเรา อยู่กรุงเทพเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราจ่ายก็คือแพงประมาณนึงแล้วนะ แต่ว่าพอเรามาอยู่เนี่ยเราทำใจมาแล้วว่ามันต้องแพงขึ้นแน่ๆเลยแบบแพงขึ้นเยอะหรืออะไรแบบเนี้ย แต่บางครั้งมันก็ทางยังทำให้เราช็อกอยู่คือเช่น อาหาร ถ้าเราออกไปกินอาหารนอกบ้านขั้นต่ำต่อจานมันก็คือแบบประมาณนะแบบต่ำๆที่เราเคยกินแล้วแบบใกล้โรงเรียนประมาณแบบ สิบสามดอล แต่ลองตีเป็นเงินไทยให้แต่ว่าประมาณสิบสามดอลซึ่งมันก็แบบ ถ้ากินสิบสามดอลทุกมื้ออะ ก็ช็อกอยู่เหมือนกันราคาต่อวันนะเออถ้าแบบกินสามมื้อหรือกินสองมื้ออะไรเงี้ย แล้วก็ ต่อไปก็ค่าพวกแต่ว่าพวกของใช้กับพวก ของใช้ในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้แพงมากแม้กระทั่งผ้าอนามัยก็ไม่ได้รู้สึกว่าแพงมากหรือประหลาดมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นปัญหาแค่เฉพาะเรื่องกิน แค่นั้นเลยคืออาหารนอกบ้านการออกไปเที่ยวน้ำเปล่า อะไรเงี้ยทุกอย่างที่พูดมาก็คือรู้สึกว่าราคาแพงแล้วก็ผัก ที่รู้สึกว่าเออมันเป็น culture shock ว่ามันคือสิ่งที่ค่าครองชีพที่เนี่ยมันแพงประหลาดประหลาดอะ อืม อาหารที่เนี่ยถ้าเราไปกินนอกบ้านเราไม่รู้เลยว่ารสชาติอาหารนั้นอะ มันจะเป็นยังไงคือรสชาติอาหารมันจะแปลกมากๆมันจะแบบ อาหารญี่ปุ่นมันคือร้านคืออาหารญี่ปุ่นแต่พอกินแล้วมันจะเป็นแบบ อาหารญี่ปุ่นแบบที่เรางงอะว่ามันแบบ mix อะไรกันแบบใส่อะโวคาโดหรืออะไรเงี้ยคือมันจะมีอะไรเงี้ยอยู่ซึ่งมันก็จะประหลาดหรือว่าอาหารเกาหลี บางร้านก็จะแบบ ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือยังอะแต่มันจะไม่เหมือนที่ไทยที่แบบว่าเราเข้าอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีคือเราอร่อยเลย แต่ทีเนี้ยคือมันงงก่อนรสชาติอาหารมันจะงงงแปลกๆบางร้านมันก็จะฟิวชั่นไปหมดเลยแบบทั้งแบบมีทั้งฝรั่งเอเชียหรืออะไรเงี้ยมันจะรวมๆกันซึ่ง อาหารมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมันมีหมดเลยทั้งอาหารไทยจีนญี่ปุ่นอาหารฝรั่งอาหารเม็กซิกันอินเดียหรือมันมีหมดเลยซึ่งแต่ว่ารสชาติอาหารมันประหลาดมาก ซึ่งหลังที่เราคุยกับเพื่อนที่คลาสคือเพื่อนทุกคนก็บอกว่าเออรสชาติอาหารมันประหลาดมันไม่ได้ มันไม่ได้รู้สึกว่าอร่อยเหมือนที่บ้านเราอะไรเงี้ยแต่ว่า ยกเว้นอาหารไทย <laughs> คืออาหารไทยบางร้านอะคือเหมือนอยู่ไทยมากแต่แบบอ่าบางร้านไม่เหมือนแต่ว่าบางร้านคือเหมือนอยู่ไทยมากก็มีคืออร่อย คือเราต้องหาร้านจริงๆเพราะว่าที่เนี่ยคนมันผสมผสานกันเพราะงั้นทำให้อาหารรสชาติมันจะแบบ แปลกๆอะ จบ <laughs> คือรสชาติอาหารแปลกแค่นั้นเลย ไลฟ์สไตล์ของคนที่เนี่ยมัน ไม่ match กับ คนกรุงเทพขนาดนั้นหรืออาจจะเป็นแค่ไม่ match กับเราที่เราคิดนะ คือเราอยู่ที่บริสเบนใช่ไหมคะมันไม่ได้แบบเหมือนซิดนีย์หรือเมลเบิร์นจากที่เราฟังมานะจากที่เราไปเที่ยวเมลเบิร์นมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าที่นี่มันไม่ได้เหมือนกับ ซิดนีย์เมลเบิร์นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าที่บริสเบนมันต่างออกไป ตรงที่ไลฟ์สไตล์ของคนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น morning person อะ คือทุกคนใช้ชีวิตกันเช้ามาก คือครั้งแรกที่เรามาเราจะสังเกตได้เลยว่าแปดโมงอย่างเงี้ย บางคนก็คือทำกิจกรรมเสร็จอะไรไปแล้วแบบหลายอย่างมากซึ่ง เราเพิ่งตื่น หรือบางทีร้านอาหารบางร้านเปิดตีห้า หรือใช่ร้านคาเฟ่ร้านขนมอะไรเงี้ย มันจะเหมือนเป็นแบบเออคาเฟ่ขายกาแฟที่ถูกต้องจริงๆคือเขาจะเปิดเช้ามากๆแบบหกโมงคือเราได้กินแล้วตีห้าหกโมงคือเราได้กินแล้วอ่ะบางร้านอ่ะ คือทุกคนใช้ชีวิตกันตั้งแต่ตีห้าหกโมงไปจนถึง ไม่เกินสามทุ่มอะ เผลอๆห้างก็คือปิดห้าโมงเย็นหกโมงแบบเนี้ย แล้วมินิมาร์ทบางที่เออปิดสามทุ่ม ร้านอาหารปิด สองทุ่มสามทุ่มไม่เกินเนี้ย เออ เรารู้สึกว่าแบบ มันจะมีแค่วันศุกร์ กับวันเสาร์ที่จะปิดดึกแต่นอกนั้นนะคือจะปิดเร็วมากๆ แล้วแบบถ้าเราทำงานใช่ไหม เราเลิกทำงานตอนแบบ สองทุ่มครึ่งหรือสามทุ่ม ร้านอาหารส่วนใหญ่ปิดแล้ว มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าฉันอยากจะกินอะไรอ่ะ ฉันควรจะคิดตั้งแต่เช้า ควรทำตั้งแต่เช้า เพราะว่าร้านส่วนใหญ่เปิดตั้งแต่เช้า เออ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันช็อกอะ ที่เราต้องแบบตื่นมาทำอะไรตอนเช้าอะ เช้ามากๆ แต่คนที่นี่คือตอนเช้าตลาดสดหรืออะไรเงี้ย คือเปิดแล้ว หรือว่าตลาดที่แบบขายคนอะ ก็คือเปิดกันตั้งแต่หกโมง ยันไปจนถึงห้าโมงเย็นอะไรแบบเนี้ย คือทำให้เรารู้สึกว่า ฉันจะนอนทำอะไรอยู่ที่ห้องอะ ฉันก็ต้องตื่นขึ้นมา หาอะไรทำ ซึ่ง ช่วงแรกรู้สึกว่าขุดตัวเองออกจากเตียงอะ ยากมาก คือกรุงเทพอะ เรารู้สึกว่าเราตื่น ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราตื่นสัก สิบโมง สิบเอ็ดโมง ก็ถือว่าเวลาปกติ แต่พอมาอยู่ที่เนี่ย การที่เราตื่นแปดโมง ก็คือเหมือนเราช้า ซึ่งแบบ หกโมงเขาทำกิจกรรมกันไปหมดแล้ว ต่อไปเป็นข้อดีข้อเสียของการมาอยู่ที่นี่เนาะ เอาที่เราเจอในตอนนี้ก่อนแล้วกัน คือข้อดีของที่เนี่ย เรารู้สึกว่า เราเปลี่ยนตัวเองกลายเป็น morning person มากขึ้น เราใช้ชีวิตตอนเช้ามากขึ้น แล้วก็นอนเร็วมากขึ้น เรารู้สึกว่าสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆ เราตื่น หกโมงประมาณเนี้ย บางวันถ้าแบบเร็วก็คือแบบตีห้าสี่สิบ หกโมง หกโมงครึ่ง คือ average การตื่นนอนของเรามันประมาณเนี้ย ทุกๆวันเลยนะ ตื่นเพื่อไปทำงาน ทำนั่นทำนี่ คือทุกอย่างในชีวิตเราอ่ะ มันจะเสร็จแล้วจนถึงสามทุ่ม ถ้าเราทำงานเสร็จดึกก็คือสามทุ่ม เรากลับมาบ้านสามทุ่ม สามทุ่มครึ่งเงี้ย เราสามารถที่จะอาบน้ำแล้วนอนได้เลย คือเราทำมาหมดแล้วทั้งวันเนี้ย โดยที่ไม่เสียดายว่าต้องทำอะไรก่อนนอน นั่นคือเราคิดว่าเนี่ยคือข้อดีของของการมาอยู่ที่เนี่ยของเรา ข้อดีต่อไปคือการบริหารเงิน กับเวลา เรารู้สึกว่าเราใช้ทุกเวลาทุกนาทีที่เนี่ยมีคุณค่ามากๆ ทั้งแบบหนึ่งวันแต่ก่อนเราทำได้แค่อย่างเดียว ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราทำทั้ง เราสามารถตื่น มาเตรียมอาหารเพื่อไปกินทั้งวัน เราสามารถตื่นมาเพื่อที่จะ เดินออกไปซื้อของตลาดกลับมาบ้านอาบน้ำไปทำงานเอาของใส่กระเป๋า คือเราสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาของตัวเองโดยการทำอะไรได้เยอะมากขึ้น แต่ก็คิดว่ายังไม่ดีพอสำหรับการที่เราจะแบบเพิ่มเวลาของตัวเองมาทำแบบ ช่องของเรามากขึ้น คือเราตอนนี้รู้สึกว่าเรา หกเดือนแล้ว เรารู้สึกว่าเราบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ แล้วเราก็เลยกลับมาที่คิดว่าเออเราจะกลับมาทำช่องจริงๆแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือหายไปหกเดือนกับการที่แบบจัดการเวลาไม่ได้เลย แบบ ไปเรียนเสร็จไปทำงาน หาหาอาหารทำกับข้าว คือมันแบบหมดเวลาแล้ว แต่แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองบริหารจัดการเวลาได้ดีขึ้น ก็เลยมีเวลา ก็เลยเกิดคลิปนี้ <laughs> แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างก็คืออากาศและผู้คน เราว่าทั้งอากาศและผู้คนที่เรารู้สึกว่า nice มากๆกับเรา เป็นประเทศที่เรารู้สึกว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง เราพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้มาก แต่ว่าคนที่เนี่ย nice ที่จะแบบคุณพูดอะไรหรอ คุณอย่างนี้หรอ หรือว่าแบบแม่ค้าก็พยายามที่จะฟังเรา ซึ่งทุกคนพยายามที่จะเข้าใจเราโดยที่ เราไม่รู้สึกว่าเราจะอึดอัด เลย เรารู้สึกว่าโอเคทั้งอากาศทั้งผู้คนคือ nice แต่เราว่าอากาศที่ที่นี่ก็ nice สำหรับเรานะ มันไม่ได้แบบว่าหนึ่งวันสามฤดูขนาดนั้นบ่อยๆ แต่มันก็จะมีบ้างช่วงเปลี่ยนฤดูจากแบบจากหนาวมาเป็นร้อนก็จะมีฝนบ้างประปรายอะไรเงี้ย ก็จะ เป็นหวัดเป็นอะไรบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็โดยรวมแล้วเรารู้สึกว่าทั้งอากาศทั้งผู้คนที่เนี่ยดี ส่วนข้อเสียที่นี่เหรอ เอ่อ เราคิดว่าข้อเสียที่นี่ ก็ไม่พ้นเรื่อง ค่าบ้านที่ทุกทุกเมืองของออสเตรเลียรู้สึกว่า ค่าบ้านจะแพง แล้วที่นี่ก็รู้สึกว่าแพง สำหรับเรา คือมันก็มีที่ต่ำ ที่ต่ำ แต่ว่าสำหรับเรานะ ที่เราหาได้นะ มันก็จะสตาร์ทที่ประมาณแบบ สองร้อย ถ้าเป็นห้องเดี่ยวของเราที่เราหาได้ เราเคยหาได้ตอนประมาณแบบสองร้อยห้าสิบ อยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย หรือว่าสองร้อย สองร้อย สองร้อยถ้วน ถ้าแบบอยู่กัน share room อะไรเงี้ย ไปจนถึงสองร้อยห้าสิบ คืออยู่ที่เราเลือกเลยตรงเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ การที่อยู่ห้องพัก วีคหนึ่งอะ เสียสี่ประมาณ สี่พัน บาทอะ ก็ยังรู้สึกว่าแพงอยู่ดี หรือ ห้าพัน บาท ก็ยังรู้สึกว่ามันแพงสำหรับ เราอยู่ดี ไม่ว่ามันจะถูกลง ห้าสิบ ดอลแพงขึ้น ห้าสิบ ดอลแบบ หรืออะไร คือรู้สึกว่าการที่อยู่ห้องพักเกินแบบ เกิน สี่พัน หรือ สี่พัน ขึ้นไปต่อวีคอะ เรารู้สึกว่ามันแพงสำหรับเรานะ ก็ยังรู้สึกแพงอยู่ ก็คือไม่เปลี่ยนอะไร ต่อมาเป็น ค่าครองชีพเราก็ยังรู้สึกว่ามันสูงอยู่สำหรับ สำหรับบางอย่างสำหรับผักก็ราคาสูง แล้วก็พวกอาหารที่เป็นแบบวัตถุดิบของไทยอย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าราคาสูงอยู่ แล้วก็พวกการออกไปกินข้าวข้างนอก ก็ยังรู้สึกว่าราคามันแรงอยู่โดยที่แบบ การบริการที่เราได้รับอาหารที่เราได้รับอะมันไม่ได้แบบเป็นบุฟเฟ่ต์หรือไม่ได้เป็นอะไรคือเป็นอาหารจานเดียวนี่แหละ แต่ก็ยังรู้สึกว่าราคาก็ยังแพงอยู่ ก็ไม่ได้เอาไปกินบ่อยนักสำหรับเรา <laughs> อืม แล้วข้อเสียอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะแก้ได้ตอนไหนของที่นี่นะก็คือ homeless เรารู้สึกว่า homeless ที่เนี่ย ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่เรารู้สึกว่าเออเมลเบิร์นก็เยอะเหมือนกัน แต่ที่เนี่ยก็เยอะ คือในเมืองตัวเมืองอะเยอะมาก ตรงที่มันเป็นแบบห้างในเมืองอะไรเงี้ย จะมี homeless แบบนั่งเยอะมากทุกซอยเลย มันทำให้เรารู้สึกกลัวบางครั้งเนาะ แบบว่าแต่เขาไม่ทำอะไรนะ คือคนที่เป็น homeless เขาก็แค่แบบ นั่งของเขา แต่เขาอาจจะมีแบบ ถ้าเราเดินมาอาจจะมีเอ้วเอ้าเอ้าอย่างงี้บ้าง แต่ก็ น่ากลัวอยู่ดีสำหรับเรา คือ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะอยู่แถวที่มันมี homeless เยอะๆ เป็นไงทุกคนก็คือ recap ประมาณหนึ่งของชีวิตเราตลอด หก เดือนที่ผ่านมา ก็ถ้าใครอยากจะให้เราลงรายละเอียด ใน หัวข้อไหน เช่นแบบการเรียน การใช้ชีวิต การทำอาหาร การ เก็บเงินบริหารจัดการเงิน หรือว่าการหาห้องพักหรืออะไรเงี้ย คือถ้าใครอยากให้เราลงรายละเอียดหัวข้อไหนก็คือ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเราจะ ลองทำคลิปหัวข้อนั้นๆให้ หรือว่าใครอยากจะไป explore เมืองไปกับเรา อยากให้เราพาไปดูอะไรใน Brisbane เนาะ เอาเป็น city ก่อนละกัน <laughs> ถ้าใครอยากให้เราดูที่ไหน อยากให้เราพาไปทำอะไรใน Brisbane ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วก็ ใครที่กำลังมองหาว่าจะจะมาต่างประเทศ หรือว่าอยากจะมาบริสเบน หรือว่าอยากจะมาออสเตรเลียเหมือนกันก็ ลองเอาคลิปนี้ไปตัดสินใจดูว่า ตัวเองเหมาะกับประเทศนี้ไหม หรือว่าอยากจะถามอะไรเราก็คือคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย